นี่ค่ะภาพที่น่ารักพี่สาวกับน้องค่ะพี่กับน้องแหย่กันเล่นกันสนุกสนานน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะอืมแอดมินที่น่ารักเอารูปที่น่ารักมาให้เราชมนะจ๊ะ อืมความน่ารักของลูกสาวนะคะเป็นธรรมชาติมากเลยน่ารักที่สุดนะคะน่ารักที่สุดน่ารักที่สุดนะคะน้องแอ้มชลธิชา น้องแอมชลธิชาสาวน้อยคนเก่ง น่ารักนะคะ ความน่ารักความใสซื่อนะคะมันออกจากนะคะข้างในนะคะ ของหัวใจแล้วก็แววตานะคะดูแล้วมีความสุขนะคะ อืม พี่น้องหยอกหยอกกันว่านั่นเดี๋ยวมาเปิดฟังก่อนนะคะว่าหยอกกันยังไงนะคะเป็นภาพที่น่ารักเอามาให้ดูนะจ๊ะ นี่นะคะ นะคะทำอะไรเอ่ย อืม
จะเป็นมึงดำค่ะคน
อ่าบอก
อยู่กับมึงตลอดแล้วกูรู้สึกข่าว
น่ารักอ่ะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยทายแต่เด็กข่าวเด้อ จะเป็นมึงดำค่ะคนกูอยู่กับมึงนี่กูขาวเลยนี่ อยู่กับมึงตลอดแล้วกูรู้สึกข่าว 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 เอ้ยพี่น้องเอ้ยทายแต่เด็กขาวเด้อ จะเป็นมึงดำค่ะกูอยู่กับมึงนี่กูขาวเลยนี่ อยู่กับมึงตลอดเลยกูรู้สึกขาว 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 เอ้ยพี่น้องเอ้ยทายแต่เด็กขาวเด้อ จะเป็นมึงดำค่ะคนกูอยู่กับมึงนี่กูขาวเลยนี่ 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 อยู่กับมึงตลอดเลยกูรู้สึกขาว เอ้ยพี่น้องเอ้ยทายจากเด็กขาวเด้อ จะเป็นมึงดำค่ะมึงกูอยู่กับมึงนี่กูขาวเลยนี่ อยู่กับมึงตลอดแล้วกูรู้สึกขาว เอ้ยพี่น้องเอ้ยทายจากเด็กขาวเด้อ จะเป็นมึงดำค่ะมึงกูอยู่กับมึงนี่กูขาวเลยนี่ อยู่กับมึงตลอดแล้วกูรู้สึกขาว
น่ารักมากๆเลยขาวขึ้นใช่ไหมลูกสาว
เอ
คลิ้ปนี้ความน่ารัก
ยพี่น้องเอ้ยทายจากเด็กขาวเด้อ
ของลูกสาวมาฝากแม่ๆ